ขอกาแฟร้อนหน่อยนะ สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องหนึ่งเมืองศรีนะครับ ครับผม <coughs> เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มาดูการทำ มันฝรั่งทอดกรอบกันนะครับผม อยู่ที่คลอง11อยู่ที่คลอง11นะครับผมคลอง11นะครับ มันฝรั่งทอดกรอบ <coughs> เป็นร้าน เล็กๆนะครับแต่ยอดขายต่อวันประมาณ 8-9 พันนะครับ
จ้า
เกือบหมื่นนะครับผม ต่อวันนะครับผมต่อวันไม่เชื่อก็มาดูนะครับคลอง11นะครับยินดีต้อนรับนะครับผมร้านหนึ่งเมืองศรีนะครับผมเป็นธุรกิจใหม่นะครับผมธุรกิจกำลังเจริญเติบโต ธุรกิจดีๆ
ทายน้องพออะไรแบบ พอไปเห็นยูทูบแบบทายหมองนั่นหมองนี่แล้วอยู่ก็เดินทางไป
ธุรกิจครับ
จังหวัดนั่นจังหวัดนี่พิษณุโลกไปหยัง
ครับ อยู่กับ
วันนี้ตัดต่อไปตัดต่อมาอยู่ข้านบัดนี้
สาว
เบิดมื้อเบิดคืนอยู่บ่ได้นอน
อยู่กับสาวสวย <coughs> กันนะครับกับโยกินะครับโยกินะโยกิสาว
อันนี้พ่อก็เลยว่าเอ้ามึงสิไปตัดต่อหยังมึงก็ลงไปเลยเอ้ามันก็บ่เป็นที่น่าสนใจ
เอง โยกินะครับ นี่นะครับ มาได้ครับมาได้ครับผมขออนุญาตเว้าอีสานนะครับพี่น้องมาได้ครับผม อยู่ที่คลอง11นะครับผมคลอง11นะครับ อยู่ข้างๆเซเว่นนะครับผม <coughs> เป็นหมู่บ้านกรีนนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับต้อนรับนะครับผม หนึ่งเมืองศรีนะครับยินดีต้อนรับเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็น มาดูยอดขายต่อวันเราขายวันละเท่าไหร่ครับมาทำคอนเทนต์ได้นะครับผมร้านมันฝรั่งทอดกรอบนะครับ มันฝรั่งทอดกรอบ มันฝรั่งทอดกรอบนะครับผมชิ้นใหญ่โตนะครับ ชิ้นใหญ่โตมาดูได้ครับผมอยู่ที่คลอง11นะครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับผมมาสั่งเรื่อยๆนะครับ เราการันตียอดขาย 8,000 ถึง 9,000 ต่อวัน นะครับลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมลูกค้าเราก็ มาจาก ที่ไกลบ้างอยู่ใกล้หรือไกลบ้างนะครับมาเรื่อยๆนะครับ แล้วมาทานได้นะครับผมฝรั่งทอดกรอบนะครับ
พี่คะถ้าพี่มาอีกหนูรบกวนเอานั้นมาถ่าย
นะครับ
ใช่หนูลืมหนูนึกว่าพี่จะไม่มาอีกไง
นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับมันฝรั่งทอดกรอบนะครับ รับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมทำงานก่อน